ซองผ้าป่า
โอ้ยมีส่งจ้องมาปลาเว้ยขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีนะครับผมนะครับพี่ๆที่อยู่หน้าเวทีนะใครอยากทำบุญนะครับผมร่วมทำบุญกับผ้าป่าสามัคคีนุกและปายปายโอริโอกันแล้วกันนะครับอยู่บนเวทีนะครับคนละ20 บาท30 บาทก็ได้นะครับผมได้บุญกันทุกคนนะ
ครับมีการทำบุญปลาใช่เหรอ ต้นกฐินเอาไปใส่ละ
เดี๋ยวให้ เอาเข็มไปแล้ว
เอาเข้มเอาเข้ม เลือดเอาเข้มหรอวะ
ให้เอาเข็มไปแล้ว ทุกคนให้เงินบริจาคมาแล้วนะครับรับพรได้บัตรเนี่ย
เอา โอ้ย
จริงจริงจริง
ที่แรกผมจะพนมมือแล้วกับคุณแล้วนะฮะ
ไม่ จริงจริงถ้าร้องถูกคีย์ขึ้นมาพี่เขาจะเล่นได้อยู่แต่นี้มันไม่ถูกคีย์ พี่ก็เลยไม่เล่น เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อน
ลองใหม่ไหม
เฮ้ยแต่วันนี้มาเหนือ นุกฝึกคำเหนือมาคำหนึ่งอยู่นะ